สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดเอามาฝากคุณผู้ชมก็คือคำว่าชั้นหนังสือค่ะ ชั้นหนังสือแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียกเป็นภาษาจีน เราจะเรียกว่าชูเจียชูเจีย และสำหรับที่กั้นหนังสือนะคะ ที่อยู่บนชั้นหนังสือและเอาไว้แบ่งหนังสือให้เป็นหมวดหมู่และตั้งตรงและอย่างเป็นระเบียบ เราจะเรียกที่กั้นหนังสือนี้ว่าชูตังชูตัง และสำหรับประโยคง่ายๆที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือ这个书架有很多书这个书架有很多书这个นะคะก็คือนี้ค่ะ书架ก็คือชั้นหนังสือนะคะ有แปลว่ามี很多ก็คือมากนะคะ และ书แปลว่าหนังสือค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ这个书架有很多书ชั้นหนังสือนี้มีหนังสืออยู่มากมายนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。